ลูกเอาบุญมาฝากแล้วแต่กำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทจ้าแม่เด้อ ซองผ้าป่าจ้าเฮ็ดบุญนำกันตามศรัทธาแม่ซอยเหลือกันนะคะเดี๋ยวลูกไปหาแจกทางอื่นก่อนเด้อจ้าแม่
ไปหยังล่ะไปแจกซองผ้าป่าเด้
แม่นจ้าไปแจกซองผ้าป่าช่วงนี้เฮ็ดบุญจ้าช่วงโควิดไปเฮ็ดบุญบ่ได้ก็เลยแจกซองผ้าป่าเอาค่ะ ก็เลยแบบว่า
โอ้
อยากได้บอกอยากได้บุญเนาะก็เฮ็ดซอยกันพี่น้อง5
เออ
บาท 10 บาทก็บ่ว่านะคะเพื่อที่เฮาจะแบบว่าได้ ทำบุญนำกันนะคะ บางคนก็ส่งเป็นมาลัยออนไลน์มานะคะ แต่ว่าอันนี้เฮามาร่วมงานกันเฮาก็แจกเป็นซองผ้าป่าไปผู้ละ5 บาท 10 บาทนะคะ
ตามกำลังศรัทธา
กับแม่นจ้าตามกำลังศรัทธาน้องแหม่มกับพวก พี่ๆพ่อๆแม่ๆทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญนะคะมื้อนี้นะคะ เอ้า แม่จะมาจะใส่
เอาโอ้แม่ไปย่างเล่นเบิ้งเบิ้งให้เบิ้งหน้า
โอ้ ยจะมาหอดโดนระบอแม่สวัสดีค่ะ
มาโดนเติบแล้วโอ้หนูบัวสวรรค์ตัวนี้
แม่นจ้ะโอ้ยเคยเห็นแต่อันในโทรทัศน์เคยเห็นแต่ในทีวีที่บ่อันไม่ได้
เออกินข้าวอิ่มไม่ๆก็เลยย่างกินแขวไปน้ำ
เจ้า จ้ะ อัน
ไม่หยังล่ะโอ้
ลูกว่าจะมาส่วนแม่
ส่วนแม่ไปใส่ไปเก็บเห็ดติ
บ่จ้ะ
ไม่หยังล่ะ เอ้าไม่หยังล่ะนั่น
อันนู้น ปลานั่น
โอ๊ยตายละ
เอาแม่จะสิไปหยังแม่ฝากคนจะสิไปหยัง ฝากข่อยก่อนจะ
กูจะไปเอาปลาคอน
เอาซองปลาแล้วข่อยก่อน
ไปเอาปลาคอน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บัวสวรรค์ Channel นะคะส่องเดิมส่องเก่าที่บ่มีสาระอะไรเลยนะคะ เมื่อนี้นะคะน้องแหม่มได้เดินทางมาถึงที่บ้านท่าโพค่ะอำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัด ร้อยเอ็ดนะคะเมื่อนี้นะคะได้ มาสัมผัสบรรยากาศทีมไลฟ์สดนะคะ ผ่านเพจคุณพี่เฉลิมชัยศรีสารคามนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรอบๆบริวารบริบาลเว้นบริเวณบ้านโว้ยบ่โตดบ่เต็งคือจังสื่อเลขนี่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> บริเวณบ้านนะคะณที่เฮาจะทำการแสดงกันนะคะ เดี๋ยวน้องแหม่มจะพาไปดูเบื้องหลังนะคะ ทีมอาจารย์มือมิกทีมอาจารย์คอนวอยทำอะไรยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่ที่สถานที่ใดนะคะ โอเค ตามน้องแหม่มมาเลยค่ะ สองสามมาเติมเดินมาเลยจ้าฮัลโหลตอนนี้เราก็มาถึงบ้านพัก ทีมงานออมซาวท่าโพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปงปายสุหมองสุบอลนะคะ สวัสดีอีพ่ออีแม่ค่ะป้าดพี่น้องมาหอดแล้วนะคะ คุณยายเห็นหยังคุณยาย
ยายสินึ่งข้าวให้หลาน
คุณยายหนึ่งเข่าให้ลูกให้หลานนะคะ นี่ด้านหลังเตียนยังกินแล้วหมดแรงแม่
จ้า
จ้า
ไอ้คนจังสิได้หยังมา
มันจังสิได้หยังมากินว่าสั่นนะคะโอเคเดี๋ยวน้องแหม่มจะพาพี่น้องไปดูอีพ่อมือมิกค่ะเตรียมความพร้อมได้ ถึงเท่าไหร่แล้ว
ลูกสาว
สวัสดีค่ะโอ้ยลูกสาวหน่อยนะคะเดี๋ยวมาเบิ่งทีม งานมือมิกเฮานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะอันนี้คือเวทีเตรียมความพร้อมกันนะคะเหมือนกับ เห็นเวทีแบบนี้คิดฮอดสมัยตั้งแต่ น้องแหม่มน้อยๆตั้งแต่สมัยแม่เป็นหมอลำนะคะบุยสมัยแม่เป็นหมอลำมาสั่น คิดเห็นเวทีวัดพี่น้องนะคะเพิ่นจะเฮ็ดเป็นเวทีแต่ละวัดสิมีเวทีไว้ให้หมอลำมาลงนะคะเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็คิดฮอด ย้อนหลังไปประมาณ20 ปีขึ้นหลังนะคะพี่น้องบรรยากาศแบบนี้นะคะแบบว่า ล่ำอยู่แบบศาลาวัดอีหยังสินะที่เพิ่นเฮ็ดแบบเฮ็ดเวทีไว้ให้ หมอลองหมอลำมาลองมาลำกันจังซี่นะคะก็สิประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็สนับสนุนด้วยน้ำสมุนไพร ชงดื่ม29ชนิดนะคะตาพญาทิพย์นะคะ
นายน้ำเหรอเฮ็ดคลิปน้ำ
บรรยากาศจังสิ เดี๋ยวไปสิเป็นตากล้องให้
มาแล้วนะคะถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้เรามาถึง นางเอกสาวตลกผู้ลือชมทั้งสองท่านนะคะจากหมอลำดังคณะใหญ่นะคะโอ้โหอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะคะ
หมอลำคณะใหญ่ไม่ใช่ขยะ ขยะมันว่าเป็นบัตรเป็นตั้งขยะบนตัวนี้ หาว่าพวกแม่เป็นขยะมันบ่
มาเดี๋ยวมารีดมันผ่านกันหมอลำคณะใหญ่แห่งภาคอีสานทุกคนอาจจะรู้นะคะแม่ลุยแล้วก็แม่แด้นะคะประจำอยู่ที่ ประถมบันเทิงศิลป์นะคะมื้อนี้บ่ได้เอาปลาแดกเอาปลาแดกมาบ่แม่
เอามาหยัดรถอยู่
อันยัดรถได้ยินเขาไปหมานไปส่งใส่ของ6 7ลัง
โอ้ทรงพระเอกหมอลำคิมม่อนชัยพรสวรรค์ ร้านอาหารผมตำล่ำสิ่งนี่ล่ะ
ส่วนบ่ธรรมดาพี่น้อง ด้านนี้ก็จะเป็นคุณแม่รุยคนสวยจ้า
คุณแม่ลุยลุดโลก
<laughs> ลุยลุดโลกพี่น้องเมื่อกี้เพิ่นเว้าพื้นกันบ่อยากจะพากพี่น้อง เว้าเรื่องเงินเอา <laughs> หาประเด็นก่อน
แต่เป็นค่ำนาเสา
เห็นผู้ชายเด้แม่
เห็นผู้ชายเลียนใส่เลย
นี่
พี่เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นญาติขาดมิตรกันนั่นล่ะแต่ว่าขันเลี้ยงเงินต้องมาก่อนความเป็นญาติเป็นมิตรกันขันว่ามีเงินมาเกี่ยวข้องก็คือว่าต้องเว้ากัน
นี่ความจริงจากใจ
หักกันไปได้กะซ้ำขัน บ่มีเงินมาเกี่ยวข้องกันเศร้าเลยบ่มาบ่หักกันเนาะ
แน่
สะลือดอกได้ยินว่าสิโดดไปอยู่หม่องหันหม่องนี้อยู่ เพิ่นแฮงเว้าดักไว้เบิดละเมื่อคืนนี่เห็นบ่
เพิ่นเว้าดักไปเบิดแล้ว
<laughs> ดักแด้น้ำวิหกบ่
อืม
พี่น้อง
เต้นำวิหกลุยขวัญใจแฟน
ลุยขวัญใจแฟนๆบ่แม่แม่ลุยขวัญใจแฟนๆบ่อันนี้
ก็มาอยู่จักรพันธ์
อีพ่อมือมีกจ้า
เอาคันบักบูดมาเฮ็ดกับว่านี่แหละมันไกลบ้านเด้
นั่นโดนอีกแล้ว
ไปกินอะไรพ่อช่วงเพิ่นอยู่กับดาวลุงนี่ เอาอยู่นี่เลยสอนอยู่นี่เลย
เอามันก็มาอยู่พี่ติ
มันยังมาสอนอยู่นี่
ช่วงนี้โควิดพี่น้อง
แล้วมันกำลังดัง
เพราะแต่คิดพ่อบ่ค่ะ
เดี๋ยวก็ฉีดยาแล้วสองเข็มแล้ว
อีสานอิงคอนเสิร์ต
เออ
ก็มาสอนอยู่นี่
เออเออ
ประเดียกเจ้ามันสู่นี่ข่อยบ้าน
มันยังอีกแล้วนี่
นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เขายกเลิกแล้ว
ยกกระสร้าง
แกล้งกันอีกแล้วพี่น้อง
แล้วบ้านบักบูดกับบ้านข่อยมันอยู่ใกล้กัน
แกล้งกันอีกแล้ว
ห่างกันประมาณ10 โลนี่
มาตรฐาน
มาตรฐาน
เมื่อนั้นมัน
ของแท้และแน่นอน
ไปรับเพื่อนมัน
ระวังแต่มันเข้าทั้งข้างเท่านั้นละมาตรฐาน
เอาแล้วพี่น้องแบ่งแยกวงกันแล้วผู้หนึงก็สิว่าเอียงก็ดักแด้น้ำวิหก อันเอียงก็นี่ลุยนี่ลุยขวัญใจแฟนๆว่าซั่นบัวสวรรค์กับขวัญใจแฟนๆจังซั่นเอา
แต่บ่ค่อยสิไปถ่าย
ก็กระแสเพิ่นพี่น้องนะคะ
บรรยากาศพอดี
ได้จากแรงๆก่อนตอนนี้ว่ามันฮ้อน
เดี๋ยวมันไอ้ห้ามันฝนมันตก
เดี๋ยวนี้มันสิไปไทยมันเหลี่ยมตัวเนาะ
โชว์กัน
ก็ฮู้จักอยู่เนาะข่อยก็ไปถ่ายพุ่นเจ้าก็หันหน้าใส่แดดมันก็โอ้ย
สรุปแล้วสิไปถ่ายอีหยังกัน
ถ่าย
ถ่ายคลิป
แม่น
ให้ลง YouTube
เออลง YouTube
ยู
ของอันไทยกับของอันเกมบอลว่าก็จะพันกว่าเลยดิ
โอ้โห อันนี้คือเบื้องหลังของเรานะคะ มาหอดจอดถึงพี่น้องนะคะนั่งเศร้าเมยเศร้าไม่แห้งกันนะคะบอกจ้าพาที่กันนะคะ
นี่ของเกมบอลเนี่ย
ลูกก็บุ้งก็ฝากแล้วแต่กำลังศรัทธา5 บาท 10 บาทจ้ะต้องประปาจะเฮ็ดบุญร่วมกันตามศรัทธาแม่ซอยเรือกันนะคะแล้วลูกไปหาแจกข้างอื่นกันเด้อจ้าแม่
ไปหยังล่ะไปแจกซองผ้าป่าเด้
แม่นจ้าไปแจกซองผ้าป่าช่วงนี้เฮ็ดบุญจ้าช่วงโควิดไปเฮ็ดบุญบ่ได้ก็เลยแจกซองผ้าป่าเอาค่ะ ก็เลยแบบว่า
โอ้
อยากได้บอกอยากได้บุญเนาะก็เฮ็ดซอยกันพี่น้อง5 บาท10 บาทก็บ่ว่านะคะ เพื่อที่เฮาจะแบบว่าได้ทำบุญนำกันนะคะ บางคนก็ส่งเป็นมาลัยออนไลน์มานะคะ แต่ว่าอันนี้เฮามาร่วมงานกันเฮาก็แจกเป็นซองผ้าป่าไปผู้ละ5 บาท10 บาทนะคะ
ตามกำลังศรัทธา
แม่นจ้าตามกำลังศรัทธาน้องแหม่มกับพวกพี่ๆพ่อๆแม่ๆทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำบุญนะคะมื้อนี้นะคะ เอ้าแม่จะมาจะใส่
เอาโอ๊ยแม่ไปย่างเล่นเบิ่งเบิ่งไปเบิ่งหน้า
จะมาหอดโดนระบอกแม่สวัสดีค่ะ
มาโดนเติมแล้วโอ้หนูบัวสวรรค์ตัวนี้
แม่นจ้ะโอ้ยเคยเห็นแต่อันในโทรทัศน์เคยเห็นแต่ในทีวี โอ้อันไม่ได้ไม่ได้
เออกินข้าวอิ่มไม่ๆก็เลยย่างกินแถวไปเนาะ
อืมจ้ะอัน
ไม่หยังล่ะโอ้
ว่าจะมาส่วนแม่
ต้นแม่ไปใส่ไปเก็บเห็ดติ
บ่จ้ะ
ไม่หยังล่ะเอ้าไม่หยังล่ะนั่น
อันนู้นปลา
โอ๊ยตายละ
เอาแม่จะสิไปหยังแม่ตาคนจะสิไปหยังตาข่อยก่อน
จะไปเอาปลาควาย
เอาซองปลาแล้วข่อยก่อน เอาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เต้นก้อนหมูใหญ่
ย่านบ่ได้เต้นติโอ้ยคนละนายน้องขอย่านบ่ได้เต้นพี่น้องเบิ่งแน่เต้นเวทาว่าซั่น โพดโพมงมุมมกือนะคะที่หอดเต้นเวทาพร้อม
ตามตอนต่อไปเด้อ
ติดตามตอนต่อไปพวกเราจะมั่วขนาดไหนนะคะ <laughs> ทีมงานมั่วซาวนะคะทีม
มั่วซาว
จ้านี่ นี่ โอ้โหอีพอเอาป้ายมาตั้งแล้วพี่น้อง นี่นะจ๊ะ โอเคนะคะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆของเรานะคะ ตุปูติปินุมูนิมินะคะ
ฝาขาวใส่แดงฝาแดงใส่ส้มตำ
ฝาหยังก่อนเข้มฝาหยังก่อน
ไปไทยบาทอีกที่
ฝาหยังก่อนเข้ม
เอาเข้มกับมิตรเกียร์เท่านั้นแล้ว
บ่เข้มมันต้องใส่ปลาแดกใส่ตำบักหุ่งแหม
ใส่ตำหุงฝาสีแดง แต่ว่าบางคนแต่คนมากินรสจัดบ่เอาออกหวานน่ะใส่สีขาวอร่อยมาก ใส่ซุปบักมี่ซุปบักเขียซุปหน่อไม้นั่นสีขาวใส่เข้าไปแซ่บตลอด24ชั่วโมง
สิบอกสู่ฟัง ฝาสีขาวเศร้าข้าวปุ้นนี่ดูดโอ้ยางแซ่บเลยอีหลีไม่ต้องใส่หยังเลยใส่พริกป่นอย่างเดียว
ถามผู้บริโภค
ใส่พริกป่นแล้วบีบมะนาวใส่กับข้าวปุ้นสีเลยฝาขาวอีหลีแซ่บอีหลีย่าสีขาว
นี่ฉันจะบอกฟังช่วงฝนตกไปใส่บ่ได้เอาฝาสีขาวถอดใส่บักพริกผงจังน้อยใส่หัวจิ้งไข่ใส่ บักเขียคืนบีบบักนาวใส่จำคือจังสุกหน่อย
ช่วงนี้ชี้แนะช่วงนี้โปรโมทสินค้านะคะ
ช่วงนี้ชี้แน่โดยดักแด้ ดักแด้
นะ โอ้โห
อันขอแก้ข่าวเด้อพูดลงคนมาไม่ได้เอาอันปลาแดกเอาหนูทองขาวมาเฮ็ดนั่นเป็นไปว่าไรค่ะ
แม่เอาอย่าง
หนูทองขาวมันแพงโพด
เอาอย่าง
เอาปลาคอนี่ล่ะหนูซิ่งก็บ่ได้เอา หนูทองขาวตัวละ200จะไม่เฮ็ดปลาแดกแต่เจ้าของสิปิ้งกินกันยาก
ผู้กระทุกตายสำหรับที่แม่
เคลียร์เลยยายเคลียร์เลยยาย
ชัวร์แล้วนะคะ
ชัวร์แล้วใช่ไหม
ขอแก้ข่าวนะคะ ไม่ใช่หนูท้องขาวนะคะ
เอาจากปลาแม่น้ำจืด แถวเขื่อนลำปาวแล้วก็แม่น้ำชีลุ่มน้ำชีเรา
นี่ นั่นนะคะ
ข่าวว่ากันกินแบบนี้แก้ข้าวไล่กระจายข้าวดี
ค่ะ
ไปหาข้าวไปแม่ลุยแม่ลูก
ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมกันนะคะ
ไม่เอิ้นอีหัวหน้าเข้ามาแบบ
อีแม่มีหยังมาขายเนาะเขาบ่นี่บ่
บ่
บ่มีหยังมาขาย
หน้าขายตา ขายความสวย
มื้อนี้เขาจะมา
คนรวยแล้วนี่เขาก็ต้องไปจำเป็นต้องไปขายอหย่างว่า
ฟังไว้ฟังไว้สวัสดีค่ะ ต่างคนต่างไล่ สวัสดีคุณอ้นนะคะเฉลิมชัยศรีสารคามโอ้ย หลากหลายนะคะ นี่ อันนี้ก็บรรยากาศของเรานะคะ
อันนี้ยายลุยมาฮอดแล้วนะครับ
จะเริ่มทุ่มหนึ่งบ่
เริ่ม 15 ไปฮอด 16
15 16 17 นาฬิกา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
เริ่ม 17 นาฬิกาไปฮอด 18 นาฬิกาเนี่ยประมาณนี้แหละ
ก็ทุ่มหนึ่ง
ไม่
ทุ่มหนึ่ง
5 โมงไปหา 6 โมงนี่แหม่
เริ่มไลฟ์นะคะ เพิ่นอี
ก็สิเริ่มได้เกือบ 6 โมงพุ่นละ
เลิกจักเท่าไหร่
มันไลฟ์ได้ 3 ชั่วโมงอ่ะ เล่นแค่ 3 ชั่วโมง เริ่มจากนาทีที่เขาอันนี้เลย
อีเมลุยบอกว่าบ่มีหยังมาขาย อีเมลุยมาขายหน้าขายตาอย่างเดียว บ่คือคนทุกข์ฝั่งนี่ คนทุกข์ฝั่งนี่นี่เอาปลาแดกมาขาย คนรวยเขานั่งขาขึ้นห้างบ่ต้องขายแม่นบ่แม่ เนี่ยนะจ๊ะ
สุขยุคโลกโซเชียล
เอาแล้วพี่น้อง เอา เอา เอา
ไปทางใดก็ถือแต่โทรศัพท์ อันนี้ก็นางเอกหมอลำซิ่งบัวสวรรค์
จ้า สวัสดีค่ะ
บัวสวรรค์พันโท
นี่หนู
วันโท
กะถือโทรศัพท์ เขาเอิ้นกินข้าวก็บ่สนใจ กะถือโทรศัพท์
เดี๋ยว คือกันล่ะ กับอีหยังก่อ กับอีหยังก่อ กับแม่ แม่กับอีหยังก่อ
แต่ว่าก่อนสินะมันต้องมีแม่ อสม.
มา
ตรวจซะก่อน แม่ยายลุย บ่ได้ถือโทรศัพท์แต่แม่นหยังนั่น
ถือตรวจวัดอุณหภูมิ
เอาแล้วพี่น้อง
มาเท่านี้ก็สิตรวจวัดไข้อุณหภูมิเท่าไหร่เจ้าเบิ่งกันน่ะ
เอายิงดูแม่ ยิง
บ่ต้องเบิ่งทาง
การวัดไข้พร้อม
จะอวยไปใส่ทางไหน
ไม่ได้ต้องยิงปาก
แม่นี่แหละนี่ต้อง
ยิงปาก
ไล่มันต้อง 65 พุ้นเด้เจ้า
อายุมันเป็นหยังเนี่ย
65 มันอุณหภูมิได้ขนาดเถอะ
ไปยินดีต้อนรับคันว่าจังซั่น
ปาด มาเลิศแท้
ยิงดีๆเด้อ กดปุ่มมันเสียกขลานออกมา ข่อยเป็นคนย้านของจังซั่น
ก็จังหมักลานโกก
บักลานโกกจังซั่น คือทุกมื้อนี้ต้องว่าบ่ได้ มันเป็นโลกโซเชียล มันเป็นโลกอยู่กับโทรศัพท์ บ่ว่าหนุ่มว่าน้อย บ่ว่าเฒ่าว่าแก่ อันนั้น เฉลิมชัยศรีสารคาม
มันบ่แม่นเฉลิมชัยศรีสาแลดเด้
ลูกน้องต่างๆ มาฮอดหิว
เอายิงเจ้าของบ่นี่ ยิงเจ้าของบ่นี่
ผู้นั้นยิงเจ้าของ
เอาโทรศัพท์อย่างเดียว
เปิดแล้วบ่แม่
คนรอบข้าง คนน่ะ มื้อนี้มาไลฟ์สด ไลฟ์สด
แต่ละคน
ไลฟ์สดกลุ่มเปิดให้เบิ่งฟรี
จ้า
ปิด ปิด
ทีมงาน ปิด ออม
ปิด ปิดอีหยัง
ปิด กลุ่ม
กลุ่มปิด
ปิดหรือเปิด
ปิดหรือเปิดมื้อนี้
เปิดฟรี แต่ว่าเบิ่งฟรี
โอ้ เบิ่งฟรี แต่ว่ากลุ่มปิด
เข้ามา
โอ้
นั่นเขาเอิ้นกลุ่มเปิดหรือกลุ่มปิด เออ สิเปิดสิปิดก็ซ่าง แต่ว่าไลฟ์ฟรี
กลุ่มปิด ตอนนี้กลุ่มเปิดอยู่จ้า
เขาเอิ้นกลุ่มเปิด ประตูเปิด
เขาสิปิด
ประตูบ่ให้คนเข้ามาเบิ่ง
เออ เออ
บ่ให้มีการชุมนุม
เออ
มีแต่สิพวกหมอลำแล้วกะ
มองแล่นไม้แล่นไหลเป็นได้ย่าย
บรรยากาศ
แล่นไหลนี่เป็นป่าเขา บ่สามารถแล่นได้เพราะว่าเขาหนา นะคะ เออก็เลย อันนี้คือป่าเขาอันนี้คือด้านเวทีหมอลำก่อนสิมีร้องสิลำก่อนสิทำการไลฟ์สดมือแลง
เออ
กสิมี
แม่อสม
ความปลอดภัย
อืม
แม่อสมมาตรวจมายิ่งหน้าผาก แล้วก็มีการเซ็นชื่อพร้อม
อืม
เพื่อความบ่ประมาทเกี่ยวกับโรคโควิด -19
แม่น
เออนั่นต่างๆนานา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเทิงฮ้านมามามา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทั้งห้างจักหน่อย
ไปพี่น้องมานี่ <laughs> น้ำน้ำ
มื้อนี้เฮาดนตรีสดได้มื้อนี้มื้อนี้ดนตรีสด
นี่
บ่แม่นดนตรีคอม
ไป
บ่แม่นคอม
เออ ไปพี่น้อง โอ้โห เอาไงไงโอ้ย นี่ นี่
อัน
นี่ อันนี้บรรยากาศครับ อันนี้ครับ อันนี้คือบรรยากาศจ้ะ
รูปหล่อต่างหากสวยต่างหาก
นี่
ซุ้มเสียง อาจสิดีก่อนหมอลำใหญ่ก็ได้เด้อค่ะเด้อบ่ต้องห่วงหลายคน
อ้าว ครับสวัสดีครับ นี่บรรยากาศน้องๆกำลังเตรียมความพร้อมนะคะ
ช้างเผือกทั้งหลายนะคะ
ช้างเผือกอยู่ในป่าบ่แม่ ป่าหยัง
ช้างเผือกอยู่ในป่า ป่าหิมพานต์
<laughs> ข่อยว่ามีแต่กินนารีบ่แม่นติ
ทุกมื้อนี่เพราะมันเป็นโลกโซเชียล ต่างคนต่างถือโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์เป็นไง
เออ
เพราะว่าอีสัตว์เป็นไง อายุใกล้จะฮอด 30 แล้ว
อันนี้ก็บรรยากาศค่ะ น้องๆกำลังเตรียมความพร้อมกันนะคะ
เพราะว่าโลกโซเชียลมันรุนแรง
โอเคนะคะ หลังจากน้องแหม่มกับแม่ลุยแล้วก็แม่
ดักแด้
ดักแด้พาไปเบิ่งบรรยากาศต่างๆแล้วนะคะ ให้แม่ฝากอิหยังจักคำสองคำก่อนลาพี่ลาน้อง
เออ จะได้กะซอยติดตามนะเด้อค่ะเด้อ บ่ว่าสิไปติดตามน้องบัวสวรรค์
ค่ะ
บัวสวรรค์ยังก่อลูก
วันโท
บัวสวรรค์วันโท
ติดตามเฉลิมชัยนำแน่ครับ
เฉลิมชัยศรีสารคาม หรือว่าแม่ดักแด้ร้อยสุด ปฐมบันเทิงศิลป์ หรือว่าแม่ลุยหลุดโลก ปฐมบันเทิงศิลป์
จ้า
ซึ่งต่างคนก็ต่างเป็นพี่น้องกัน เป็นลูกหลานกัน ให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ บ่ว่าจะเป็นหมอลำน้อย หมอลำใหญ่ หรือหมอลำเวทีใหญ่เวทีน้อย เฮาก็เป็นศิลปินเช่นเดียวกัน
แม่น
เพราะฉะนั้นแล้ว ศิลปินอย่าดูถูกศิลปะ แม่นบ่
แม่น
กองขยะดูดีๆ ยังมีศิลป์
เออ
แม้แต่องค์ประติมายังราคิน
ว่าไป
มนุษย์เดินดินไหนจะสิ้นคนนินทา
ใช่แล้ว
เกิดเป็นคนอย่ามัวจนทำไมเล่า
นั่น
เออ
หัดย่องเบา วิ่งปล้นสะดมไม่ถมถี
เออ ว่าไป
พอยี่หลอดผ้าว่า
เออ ถ้าว่าทั้งว่าทั้งกิน เพราะว่าฟรี คันปองใดมีอาหารฟรีๆ น่ะ แม่ใหญ่ลุยไปอยู่หั่นเบิดมื้อพี่น้องคะ
อันนี้เขา
เหล้าเด้ฟรี
แรง
เขาแรง
เหล้าเด้ ของหยังกะซ่างว่าตั้งแต่ของฟรีไปโลดมื้อหนึ่ง งานวัด เห็นแต่แม่ใหญ่ลุยแล่นอ้อมธาตุล่องคองล่องคอง เลยถามว่า เอาแม่ใหญ่จะเป็นหยัง หมาหลายกะติบ่แม่น อันพวกกรรมการวัดสิไปปักดอกไม้พะนะ ปักดอกไม้เสีย 20 แหม แล่นหลวเพิ่นอ้อมธาตุล่องคองล่องคอง โอ้ย ว่าซั่นดอก
บัดนี้มื้อนึงไม่ใช่แดงคือกันเด้อเด้อ
เออนั่นมาแล้ว
ประเภทมากของพี่เนี่ยงวกไส้งวกหัวแม่นี่ไปไหนไปใส่มานะ ไปยังคุณน่ะไปอยู่รถติดตมด่วนๆอยู่มาคอย
ซอยเพิ่นซอยเพิ่น
เออนะจ๊ะอ่ะก่อนแล้วเราพาจากกันให้แม่รุ่ยฝากหยัง
เอาไว้หั่นล่ะครับ
กะฝากทีมงานของเฮาพร้อมเพราะว่าสิเป็นปฐมบันเทิงศิลป์บ่ว่าสิเป็นไอ้
เออ
ปฐมไล่เมื่อใดก็ครับ
ไล่บ่ได้จ้ะ
ปฐมวันที่ 16 ตุลาสิฮอดนี่กลุ่มปิดพี่น้องขา
คนละ 119 บาท
แม่นแล้ว และก็ฝากน้ำมีหกพร้อมวันล่ำหกนี่ทุกวันพฤหัสศุกร์เสาร์ทุกอาทิตย์นะคะ
โอ้จะมีรายได้หลายทาง
แม่แน่ไปสิงสถิตอยู่หัน
เ
ของน้ำมีหกนก
ไปหากินน้ำเล็กหน่อยนะเจ้านะ
เพ็ญผกานะคะ
โอเคนะคะ ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ศิลปินกลุ่มเล็ก ๆ แต่ว่าทำด้วยใจนะคะ พี่น้องบ่ได้เก็บเงินบ่ได้เก็บบัตรอยากเปิดความเป็นอิสระความมวลให้พี่ให้น้องเฮานะคะให้มวลให้ซื่นนะคะ เพื่อที่จะบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บนะคะโควิดต่างๆ หรือว่าภัยน้ำท่วมเนาะชัยภูมินะคะ พี่น้องก็ให้กำลังแรงใจกันนะคะ
ช่วงนี้หมอลำเบิ้งสดบ่ได้เฮากับเบิ้งไล่สดเอาจังซี่แหละพี่น้อง
ค่ะ
ฮักหมอลำวงใดก็แล้วแต่ชื่นชอบหมอลำวงใดก็แล้วแต่บ่ได้เบิ้งหน้าฮ้านเบิ้งหน้าจอโทรศัพท์ก็สามารถสนับสนุนเขาได้พี่น้องเด้อ
ค่ะโอเคค่ะสำหรับมื้อนี้แม่ลุยแม่แด่น้องแมมนะคะ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ห่อที่นี่ไปกินที่อื่น